ก็ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ส่งเสียงไม่ได้ เพราะว่า เขาหลับอยู่ เออ เพิ่งเปิดดูโซเชียลแล้วก็พบว่า เฮ้ย ป่ะป๊าบอกฉัน ได้เที่ยวคืนนะฮะ เออ เพื่อนๆเห็นพู่กันนอนซะ เชี่ยเลย <laughs> โอเค โอเค ก็ได้เห็นป้านอนไปแล้วเนาะ โคตรฮาปากขยับด้วย <laughs> เดี๋ยวพอนางตื่นนางก็จะโวยวายว่า ทำไมเธอต้องถ่ายฉันตอนฉันน่าเกลียดอะไรอย่างนี้ อืมก็นางทำอาหารเตรียมรอแล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะไปปลุกละ กินข้าวกันเถอะ บ๊ายบาย